สวัสดีครับทุกท่านครับ คุณอยู่กับผมต่อยทิติวัฒน์นะครับ และนี่คือ ThitiwatChannel นะครับ เช้าวันนี้ครับจากภารกิจที่พิษณุโลกนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับลำพูนครับ ระหว่างทางที่เราเดินทางจาก พิษณุโลกกลับลำพูน เราต้องผ่านอุตรดิตถ์ครับ ในเส้นทาง อุตรดิตถ์นั้น ก่อนจะถึงเขาพลึงนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายในรถนะครับ มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งครับ เป็นร้านกาแฟซึ่งบรรยากาศดีมากนะครับ ชื่อร้านว่าเป่าปากบายก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามกะลาประมาณนี้นะครับ เส้นทางตรงนี้จะออกจากอุตรดิตถ์มานิดนึงนะครับ ก่อนขึ้นเขาพลึงนะครับ เส้นทางที่อุตรดิตถ์กลับไปทางแพร่นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศร้านเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับ อืม สวยมาก ว้าว เออบรรยากาศดี ร้านสวยมาก ตัวหลักเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ครับพี่
ว้าว เปิดทุกวันเหรอครับตรงนี้ครับ
เปิดทุกวันครับพี่
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าช่วงนี้จะเป็นแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ครับพี่
ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะครับ
ใช่
<laughs> เขาปกติปิดกี่โมงอ่ะ
ปกติจะปิดสองทุ่มครับ
อ๋อ ปกติปิดสองทุ่ม
ก็เดี๋ยวรออะไรดีๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับ เหตุการณ์ก็ไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินถ่ายในร้านด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลยครับพี่
สวยมากครับ เปิดมานานหรือยังครับตรงนี้ครับ
อ่าพฤศจิกายนนี้จะครบสองปีครับ
พฤศจิกายนนี้จะสองปีแล้วโอ้สุดยอด
ครับ
โอ้มีชั้นล่างด้วยนะ
ดีครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดินลงไปเที่ยวนะครับ
ได้เลยครับพี่
เขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเป่าปากชามกะลา ครับ มีเส้นให้เลือก มีวัตถุดิบต่างๆ ครับ ที่จริงนะครับ เรามีเวลาพักตรงเนี้ยประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ในการแวะกินกาแฟนะครับ แต่ผมทุกครั้งที่ผมไปร้านกาแฟผมก็ไม่เคยกินกาแฟ <laughs> สั่งชามะนาวตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่กินกาแฟนะครับ ก็เห็นจากหน้าร้านเข้ามานะครับ บรรยากาศดีมาก เขาจะตกบรรยากาศดีมาก เขาจะตกแต่งเหมือนเราไปเที่ยวแบบ โลกของเทพนิยาย เป็นลักษณะแต่งเหมือนเออเรียกอะไรเหมือนเรือไวกิ้ง เรืออะไรอย่างแบบแบบสวนสนุกอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม โจรสลัดเหมือน
โจรสลัดอะไรประมาณเนี้ยครับ
สวนสนุก
มี เหมือนเหมือนฟุ้งๆนิดๆเนาะเหมือนเทพนิยาย อารมณ์ประมาณว่าตอนที่เราไปเที่ยวเอ่ออะไรนะที่ Universal ที่สิงคโปร์ครับจะมีแบบมุมโน้นมุมนี้น่ารักไปหมดนะครับ มีที่นั่งนะครับ กินกาแฟนะครับ กินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งร้านหลักเขาเนี่ยเขาเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่เราไปซื้อกินกาแฟ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่ จุดพักที่เราจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเราเพิ่งกินข้าวเช้ามาแล้วก็ออกมาได้นิดนึงเนี่ยนะครับ แต่บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าหากว่าผ่านเส้นทางนี้นะครับ ขากลับจากอุตรดิตถ์กลับลำพูนไปทางแพร่นะครับ ก่อนถึงเขาพลึงนะครับ สังเกตนะครับ จะมีป้ายใหญ่นะครับว่าเป่าปากนะบายก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็เข้าไปในร้านแล้วก็มานั่งเล่าสรุปให้ฟังในรถอะเนาะ เพราะว่าภายในร้านเขาก็เปิดเพลงเปิดอะไรก็กลัวจะโดนลิขสิทธิ์อยู่ก็เลยจะขออนุญาตนำภาพภายในร้านอินเสิร์ตมาให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศมันสวยงามยังไงนะครับ ถ้าผ่านเส้นทางนี้นะครับ แวะได้นะครับรับรองว่า เครื่องดื่มก็รสชาติโอเคนะครับ ใช่ไหมน่ากินอะไรชาเขียวครับ
ใช่ครับชาเขียว
คุณแป่งกินชาเขียวผมกินชามะนาวนะครับอ๋อ
นี่เขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลา
อ่ะ อ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลานะครับ แวะได้นะครับอ่าคราวหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ